วันนี้ครับผม สวัสดีเพื่อนช่างแล้วก็ FC ทุกท่านนะครับวันนี้นะครับช่างกบจะพามาซ่อมทีวี32นิ้วนะครับผม เป็นทีวียี่ห้ออะไร Word หรือ Word อะไรนี่แหละครับ WERTH นะครับ รุ่นนะครับ WH3201 นะครับ ตอนนี้ก็มีเครื่องหนึ่งอยู่นะครับผมซ่อม รออะไรอยู่นะครับรอหลอด backlight เดี๋ยวจะ เอามา วิธีทำ เป็นหลอด modify ให้ดูนะครับว่าเป็นยังไง นะครับ เดี๋ยวมีเวลาเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับพอดี ก็ทำตามคิวอยู่ได้หลอดมาแล้วนะครับนี่ก็ให้มาด้วย ดูกันนะครับเปิดป้าบ ติดแล้วนะครับ มาดู ขอปิดไฟนะครับเดี๋ยวปิดไฟก่อน นะอาจจะมืดนิดนึงนะครับผม วิธีการเช็คก็คือเคาะเงี้ยนะครับ ติดอยู่นะครับตอนนี้ติดอยู่สีเขียว เราเคาะเบาๆเงี้ยถ้า backlight ติดก็คือ มันมีแสงสะท้อนออกมาเรากดนี่เราก็รู้แล้วไม่ต้องกดแรงนะครับเคาะเบาๆโอเค เราไปเช็คข้างในเลยแสดงว่า backlight ชุด backlight ไม่ทำงาน นะครับโอเคครับ มาแกะกันเลยนะครับผม ปั๊บปั๊บปั๊บนี่ ครับ ดูเลยว่าเป็นยังไง ดูซีนะครับไม่บวมนะครับไม่บวม ไม่บวม นะครับ ก็ ถือว่าปกตินะครับดูซีด้วยตาเปล่าไม่บวมนะครับแล้วเราก็ ถอด ไอ้จุดนี้หรือว่าเสียบอยู่นะครับเรามาเช็คไฟ เราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่าไอ้ชุดหลอด backlight มันเสียหรือยังไง เป็นไงนะครับหรือมันไม่เสีย หรือมันยังไงนะครับ เช็คด้วยกันนะครับผม นะครับก็จิ้มเลยนะครับผม จิ้มเลยนะครับ บวกบวกลบลบนะครับ ไฟมันต้องสวิงสูงขึ้นก็แสดงว่ามันมี ไฟอยู่นะครับเปิดนะครับ เสียบปลั๊กนะครับเปิดเลย แป๊บหนึ่งนะครับ เสียบปลั๊กเข้าไปปุ๊บ กด ปุ่ม power นะครับดูสังเกตดูไฟนะครับ ปุ๊บ ติดยังไม่ติด โอเคนี่มันจะขึ้นประมาณนี้เกรด12เมื่อกี้ได้เกรด12นะมันสวิงลงเห็นไหมครับ แสดงว่า backlight เขาเรียกว่าชุดอินเวอร์เตอร์ก็คือชุดอินเวอร์เตอร์ชุดขับหลอดนะครับ ไม่เสียนะครับผมไม่เสียไม่มีปัญหา ต่อไปเราก็มา test ในเรื่องหลอดนะครับ ตัวนี้เอาออก ไม่เสียนะครับผมมันสวิงขึ้น มันไฟมันพุ่งขึ้น70นะครับก็คือใช้ได้ ก็มาเช็คด้วยอะไรอ่ะ เครื่อง นี้ที่ช่างกบ DIY นะครับ มาดูโวลต์ มันจะมี3ชุดนะครับ ชุดละ6หลอดนะครับเอามาดูอันนี้ ช่างกบเสียบปลั๊กแล้วนะ ช่างกบเสียบปลั๊กแล้วเดี๋ยวมาวัดโวลต์กันนะครับวัดโวลต์กัน ว่ามันเป็นยังไง มันจะได้ไหม มันจะตกนะครับ240กว่าโวลต์มันจะตก ถ้าเกิดว่ามันใช้ได้นะครับ ถ้าเปลี่ยนนะครับก็เปลี่ยนทั้งชุดเลยนะครับทั้งหมดเลยแต่รุ่นนี้ไม่มีนะครับช่างกบถามแล้วเดี๋ยวนะ ติดไหม บวกลบ เห็นไหมไม่ตกนะครับ ยัง249แสดงว่า หลอด มี หลอดใดหลอดหนึ่งขาดนะครับถ้าขาด2หลอด3หลอด ช่างกบเจอมาแผงหนึ่งเลยนะครับ มันมี3เส้นใช่ไหม ตัวเก่าอ่ะมันมีเส้นละ6หลอดมันมี3ชุด เห็นไหม48ไฟไม่ตกแสดงว่า ตัวนี้ หลอด backlight ช่างกบก็จะสั่งเลยนะครับสั่งเลยนะครับก็ไม่มีอะไรมาก วิธีการต่อให้ดูจะมี ชุดเดียวนะครับอาจจะเป็นชุดนี้หรือชุดอาจจะต่อชุดโน้นให้ดูนะครับการ DIY ยี่ห้อรุ่นนี้นะครับทุกรุ่นนะครับ DIY จะเหมือนกันนะครับจะเหมือนกันนะครับผม มีเครื่อง test แบบนี้ก็ดีนะครับมีแบบนี้ก็ดีหรือจะเป็นซื้อของจีนนะครับตัวละ400อ่ะ400กว่าบาทหรือ300กว่าบาทประมาณนั้นนะครับ ไฟตรงนี้นะครับ จริงๆมันดูดนะครับไฟดูดคนนะครับระวังตัวนี้ดูดนะครับ บวกลบตัวนี้ดูดแต่ถ้าแตะกันนี่จะไม่ช็อตนะครับถ้าแตะกันจะไม่ช็อต แต่ว่าดูดเพราะไฟมันสูงนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเสียนะครับเดี๋ยวจะสั่งหลอด black light แล้วก็จะทำ วิธีการต่อหลอด DIY ให้ดูนะครับว่าต่อแบบไหนนะครับ ต่อแบบไหนทำแบบไหนนะครับผม วิธีการเช็คก็ประมาณนี้แหละครับเช็คมันจะมีชุดละ6หลอดคิดว่าชุดละ6หลอด6 3 18 3 3 6 18ก็ประมาณ18โวลต์ ประมาณ18โวลต์18โวลต์แผงหนึ่งชุดหนึ่งเนี่ย18 18 18มันมี3แถวใช่ไหมล่ะ แถวละ18โวลต์ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับผมไม่มีอะไรมาก ก็มีแค่นี้แหละเพราะว่า เดี๋ยวต้องเก็บ ไอตัวเครื่องนี้ประกอบคืนตั้งดีกว่าไม่มีที่พิงแล้วครับผมทีวีมันเยอะ ไม่อย่าพิงไว้ ก็มาต่อด้วย บอร์ดเครื่องบอร์ดไอ้ตู้เย็นนะครับ ตู้เย็นนะครับผมบอร์ดตู้เย็น ของ LG นะครับพอดีครับ
เกี่ยวกับ ทั้งทีวีแล้วก็บอร์ดตู้เย็น LG นะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผม มีรอยอะไรนี่เหมือนมีอะไรหยด เป็น น่าจะเปลี่ยน IPM มาแล้วนี่ครับนี่เปลี่ยน IPM มาแล้ว นะครับเปลี่ยน IC ตัวนี้มาแล้ว นะครับผม นี่รอยเปลี่ยนนะครับ รอยเปลี่ยนยังใหม่ๆอยู่เลย
ซ่อมแบบนี้ก็เดิมๆนะครับแต่ว่า ถ้าเจอยากก็ยากนะครับไม่ใช่ว่าเอ๊ะซ่อมแบบนี้ง่ายจังงั้นอย่างนี้ไม่ใช่นะครับผมมาเจอเกี่ยวกับระบบ จ่ายไฟอย่างเงี้ยทำไปไม่เป็นเลยนะครับบางทีบอกเลยนะครับถ้าชุดจ่ายไฟมีปัญหาหรือว่าชุด IPM มีปัญหานะครับถ้าเช็คไฟจบแล้วคือ บางทีมันไม่จบอ่ะพูดง่ายๆอ่ะมาเช็คก่อนนะครับมีเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆก็คือวิธีแนวทางเช็คช่างกบอาจจะมีแนวทาง ดีๆเผื่อเจอคิดค้นเจอนะครับผมก็ ผ่าอาจจะผ่า บอร์ดพวกนี้นะครับว่าจุดไหนจุดไหนได้ โอเค ตามมีประสบการณ์ก็ทำได้รีเลย์ทำงานแล้วป๊อกแป๊กเลย กระพริบ นะ เช็คไฟปกติไหม น่าจะปกติเนี่ยเขาน่าจะทำมาแล้ว15 โวลต์ อ้าว ไฟ15 โวลต์ตกนี่ครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ แปลกๆยังไงไม่รู้เดี๋ยว คนละจุด15โวลต์ นะครับอันนี้5โวลต์15โวลต์อยู่ฝั่งไหนมา ฝั่งนี้เหรอ นี่ไง15โวลต์ได้นะครับเมื่อกี้วัดผิด15โวลต์ได้นะครับผมโอเคแล้ว15โวลต์ได้แล้ว5โวลต์ได้ไหม5โวลต์ก็ได้นะครับมาฝั่งนี้นะครับผม12โวลต์ได้ไหม2โวลต์ได้5โวลต์ได้ไหม มี5โวลต์ด้วยนะครับนี่5โวลต์นี่5โวลต์ก็ได้นะครับฝั่ง IC CPU 2นะครับผมฝั่งนี้ CPU 1ฝั่ง IPM นะครับผม ก็ปกตินะครับปกติเสร็จปุ๊บ ที่สำคัญมาแล้วครับผม เดี๋ยวลอง test กับ ตัว test ช่างกบดูนะครับว่ามันได้มันทำงานไหม เดี๋ยวลอง test ดู นะครับ test ตัวนี้ดูนะครับ ทำงานไหม ถ้าไม่ทำงานก็ค่อยมาเช็คไล่ต้องใช้ scope นะครับ ใช้ scope วัด สัญญาณตัวนี้นะครับ test เลย จิ้มนะครับ แต่อย่าลืมใส่ เซ็นเซอร์หลอกด้วยนะครับ ถ้ามีเซ็นเซอร์จริงก็ดีนะครับ ซื้อมาทำได้แต่ว่ามัน ตัวนี้ก็ได้นะครับค่ามันไม่มีปัญหา มาเช็ค โอเค ปาก กด ครั้งที่สอง แล้วไม่มีครั้งสองเลยเงียบ เดี๋ยวนะ มันเงียบมันแป๊กครั้งเดียวจริงๆมันมี3 step นะครับ ไอ้ปุ่ม test เนี่ย ดูนะครับแป๊ก มันแป๊กทีเดียวเงียบเลย เดี๋ยว ครั้งแรกก่อน ไม่ได้ครับเงียบ 1 2 3 1 2 3อันนี้กระพริบ3ครั้งนะครับ1 2 3นะครับ LED 2กระพริบ3ครั้ง1 2 3เดี๋ยวมาเช็ค ตะโคก มันดูแป๊บหนึ่งนะครับดูนะครับว่ามันเป็นอะไรนะครับ การซื้อ เรียกว่า ซื้อ IC มาใส่นะครับ บางที IC มันก็ตัวละ300 400 500นะครับแล้วแต่ร้านนะครับ เสี่ยง IC เสี่ยงซื้อ IC มานะครับผม มาดูกัน อันนี้ช่างกบจะวัดเป็น วัดคิตตันนะครับอันนี้เดี๋ยววัด สัญญาณปิดก่อน สัญญาณพันให้ดูนะครับก่อนซื้อมาก็ต้องวัด คิตตันก็ได้นะครับวัดคิตตันก็ได้ถ้ามี ตัววัดความถี่นะครับ มีมิเตอร์วัดความถี่ได้นะครับ ประมาณ ไม่เกิน10 เมกนะครับประมาณ10 เมกก็ได้นะครับผมเพราะว่าคิตตัน2ตัวนี้มัน8 เมกนะครับตัวนี้ก็8 เมกอันนี้ก็8 เมก โอเค เราเปิดเลยว่า มาดูสัญญาณนะครับ ดูตรง opto นะครับดูตรงสัญญาณ opto นะครับ เดี๋ยวนะครับ ดูตรงสัญญาณ opto นะครับ opto ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับจิ้มเลย จิ้มตรงไหนก็ได้นะครับนี่สัญญาณ opto ประมาณนี้ ได้นะประมาณนี้ แบบนี้สลับ ลบอยู่ข้างล่างนะครับ นี่มันจะได้ประมาณนี้ ให้ดูเป็น opto นี่ครับสัญญาณจะอยู่ประมาณนี้ นะครับเห็นไหมครับ นี่สัญญาณจะอยู่นี้36 เฮิรตซ์ ก็จะมาถึงตรงนี้ IC ดู IC ตรงนี้ มาถึงขานี้นะ แป๊บหนึ่งนะครับ มาถึงขานี้นะครับ นี่ปะนี่ไงครับ ขา C ฝั่งนี้ นะครับ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ ใกล้ก่อน คลุมเครือ ใกล้ดูใกล้ เดี๋ยวค่อยวัดคิตตันนะ ดูใกล้ๆก่อน ครับ มาดูนะครับ ว่าเป็นยังไง เปิดปุ๊บ เทียบ ground ก่อน ground ก็อยู่ R ตรงนี้นะครับแล้วก็วัดมันจะมี C C อะไรCC 41อะไรไม่รู้ตรงนี้นะครับ นี่ นะครับ นี่ครับนี่สัญญาณมันมาแป๊บแป๊บ มันเป็น normal ก่อน มันจะช้าอย่างนี้ครับ นี่ครับมันจะขึ้น36 เฮิร์ตซ์มันเข้า IC นะครับแต่มันไม่มีออกมาดู ขาออกก็มี R 3ตัวเหมือนเดิมนะครับ ฝั่งนี้ก็3ฝั่งนี้ก็3นะครับ เนี่ยมันไม่มีออกนะครับนะ ปรับเป็นออโต้ก่อน มันไม่มีออก R ตัวที่1ก็ไม่มีตัวที่2ก็ไม่มีตัวที่3ก็ไม่มีไม่มีสัญญาณออกมาดูคริสตัล เกี่ยวกับคริสตัลนะครับมาดูกัน อันนี้จะยาวหน่อยนิดนึง ได้8เมกเห็นไหมครับ8เมก วัดฝั่งนี้มันเป็นฝั่งเข้า ฝั่งเข้าฝั่งออกนี่จะได้8เมกนะครับประมาณ8เมกดูตัวนี้ ground ก็ตรงนี้เลย มันจะได้ไหม นี่ครับไม่ได้ เห็นไหมครับเงียบกริบเลยฝั่งนี้ก็ไม่ได้ นี่ได้ K นะครับไม่ใช่เมกเห็นไหมครับ ก็คือ IC มันไม่ทำงาน IC มัน เสียนะครับโอเค ก็คงต้องจบคลิปแล้วครับผมเพียงเท่านี้ นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด Subscribe ให้กับช่างกบนะครับ